สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับไทมีเมิดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พาเดี่ยวไปเอาหมากกระถินนะครับ อยู่หน้าบักซีมานะครับพี่น้อง แล้วก็ไปซื้อตำหุ่งมาบาดนี้ เอาไทมีเมิดขวาดู วันนี้ผมกับไทมีเมิดมีเมนูนะครับ เป็นตาแซ่บคักอีหลีครับ ตำกุ้งนะครับ ผมมักหลายนะครับ ตำกุ้งนะครับ <coughs> ต้องแซ่บแน่ๆเลยนะครับ เพิ่งเราบ่ได้กินนะครับ ผมก็บอกก่อนนะครับนะ ในช่องของผมเนี่ยก็สมาปีนะครับ คลิปเนี่ยก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานซ่อม ผมก็ถ่ายงานซ่อมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่าคลิปเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นงานซ่อมแหละครับ แต่คราวนี้มัน ถ้าบ่มีงานเขาก็ถ่ายทั่วไปนะ ถ้ามีงานซ่อมผมก็ถ่ายซ่อม แต่หลักๆเป็นงานซ่อมอยู่แล้วนะครับผมเนาะ แต่ก็อยากให้มันแบบหลากหลายบรรยากาศนะครับ มื้อนี้พาเดี่ยวกินตำบักหุ่งเนี่ย ตำกุ้ง ตำกุ้งเนาะ ไทมีเมิดเนาะ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ตำกุ้ง กุ้งตัวบักใหญ่นะครับนี่ กับข้าวปุ้นพร้อมนะครับ กับไปซังนะ ข้าวปุ้นกับไปซัง
โอ้ย กับเขียบหมู
เออ กับเขียบหมู แคบหมูนะครับ มีกระติบข้าวพร้อมนะครับ มา มา วันนี้แซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อ เอาบ่แม่ มา มา
มา มาครับพี่น้อง มาแซ่บนำกัน
โอเคนะครับ จะมานั่งกินกับไทมีเมิดนะครับ มื้อนี้แซ่บๆนะครับ กินลิ้นนะครับ กินกับหมากกระถิน กินบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ อยู่ในตะลุ่มตะล่างเฮือนผมนี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีฮะ โฮกๆเค้กๆนะครับ จักหน่อยนะ นั่งกินไปกินมาเจองูอนาคอนดา เอาไปกินก็บ่จักแล้ว ซุมเฮานะ ต้องระวังนะ อยู่ใกล้ป่าเนาะ โอ้ มีหมด เดี๋ยวนี้ผมขอตั้งกล้องก่อนได้บัดนี้นะ ผมจะมานั่งกินกับไทมีเมิดแซ่บๆนะครับผม มา มาพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันครับ
มาครับพี่น้อง
โอเค
โลโล
เอาละครับ บาดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันนะครับ กระติบข้าวก็มีครับผมนี่
มา มา
เออ กระติบข้าวเฮากะสิ มันจังว่า อาจจะนั่งอยู่ท้ายนี้นะครับ เอาหมากกระถินมากินเฮา อาจจะบ่เห็นหน้าตาผมเด้อ แต่ได้ยินเสียงผมคือเก่าครับ มาแซ่บกันคือเก่าพี่น้อง มา เออ เอา นี่เด้อ ของเฮา
ลุย มา มาพี่น้อง
แซ่บๆๆ
มาแซ่บ
กินแบบบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา
กินแต่
กะเว้าไปแล้วกะทุกคนกะ หลายคนก็หลายความคิดครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วแต่ความถนัดของไผเนาะ ออกขึ้นเสียงหยังเนาะ บ่ให้ว่ากันนะครับผม คือผมก็เฮ็ดไร่นาล่ะครับ แต่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ได้แต่พอกินแน่นะ ถามว่าถ้าเฮามีแนวเฮ็ดพอหาเงินได้ บ่ได้เฮ็ดนะครับ ซื้อกินเอานะครับพี่น้อง ขอน้ำจำปา คนยึดดอก มีเงินใช้ครับ ก็เฮ็ดนามีข้าวนะ บูดข้าวแต่ก็บ่มีเงินใช้ครับ แต่หาเงินนะบูดเงินใช้
เออ
แค่อึดข้าว
ครับ
ก็บ่ได้เป็นหยังครับ ซื้อกินคือเก่า ก็ได้มีเงินครับ
เออ ขอให้มีเงิน
แต่ข้อสำคัญก็คือว่า เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
เออ ตายไปละ ใช้ยังบ่ได้
ครับ แซ่บๆครับ
อร่อยจ้ะพี่น้อง
เอาใส่ในข้าวปุ้นเฮาครับ กระถินเฮา เฮาเอามา เฮามาแกะ
มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เออ มาเด้อ มาเด้อ นี่แน่
แซ่บคักอีหลี ยังก็ซ่อนสดเลย มันเท่ากับนี้
นี่เด้อพี่น้อง
มันคำใหญ่ๆ ก็ตักพี่ตักเสตักเสนะ บ้านเฮา เอามาขอบคุณ ขอบคุณนะ
ค่ะ มา มาพี่น้อง เนี่ย
อยู่แบบใดกินแบบนั้นน่ะพี่น้อง อยู่แบบใด เฮือนฮกแบบใดก็ฮกแบบนั้นน่ะ
<laughs>
บ่มีการจัดฉากเลยครับ ผมครับ เออ ผมอยู่แบบนี้ ชีวิตจริงผมเป็นแบบนี้
เออ
ผมบ่มักอย่างหนึ่งเด้อ คนขี้ตั๋ว ผมบ่มัก คนขี้ตั๋ว เว้าหลายแต่เฮ็ดน้อย เป็นคนเว้าหลายนะครับ แต่เฮ็ดหลาย เอาความกระทำหลายกับคำเว้าหั้นนะ ชอบเว้าหลาย บ่เป็น
มาเด้อพี่น้องนี่ กุ้งนี่ กุ้ง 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 กุ้ง
มากครับ
นี่ นี่
หลากหลายครับคลิปผม
เออ ช่วงนี้ คลิปกินช่วงนี้
กิน
ไทยมีเมิดพากิน
คลิปนี้สิตั้งชื่อว่า ไทยมีเมิดพาสวบนะครับเด้อ
ว่าไป
พาสวบนะครับ ครับ ตัวขึ้นตัวไงครับเนี่ย
ปะปะไอ้กะเผ็ดเนาะ
ลืม จ้ะ แซ่บอยู่
มา มาพี่น้องนี่ ใช่
ครับ กินแบบนี้อยู่แบบนี้เหรอ
เออ กินแบบนี้อยู่แบบนี้
เออ บ่มี บ่เคยสร้างภาพมันดูดีครับ เขาอยู่แบบนี้
อยู่แบบใดอยู่แบบนั้น
เนี่ย ไปเห็นแบบว่าง่าย ตรงปกว่าง่าย
ตรงปกบ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋วเดียว
บางคน
แบบนี้แซ่บเป็นแซ่บแซ่บนอนข้างล่าง
แซ่บพี่น้อง มาเยอะ มาเยอะ
มันก็มากระถึงกระแทบ อาจจะบ่เห็นหน้าผมเด้อ อาจจะเป็นหัวผม จะเห็นอยู่ไทยมีหมดนะครับ หรืออาจจะเห็นบ่ บ่แน่ใจ เป๊ปซี่เผ็ด เป๊ปซี่อาบอะ ขึ้น
กินแบบบางๆ เลยครับพี่น้อง บ่ต้องใจจอด กินแบบนี้เลย
ยกเลย
เออ
เลย คนไปคนมันเลย บ่ได้ ได้เงินจักหน่อยกะคล้ายๆ ว่ากินดีเนี่ย
แต่งตัวดี
ฉลอง ว่าง่าย ฉลองได้จักหน่อย หาแนวกินแซ่บๆ เนี่ยจักหน่อย เอา คุยต่อไปเฮา เดี๋ยวเฮาก็ลนข้าวปุ้นเฮาก่อน บางคนเขาเฮ็ดคลิปกิน เขาก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บนะ คือเฮาบัดมาในนี้ก็ทึ่งในนี้เลย จะเป็นตาแซ่บบ่ตาแซ่บ แต่ว่าเฮากินหาแซ่บ คนกินหาแซ่บอีหลี ว่าสีสันคนเบิ่งนะ สิเห็นแล้วเป็นตาอยากนำบ่ เฮาก็บ่จักเนาะ
แซ่บได้ครับพี่น้อง
แซ่บๆ พี่น้อง กินกับอันนี้นะ แคบหมูนะ
ตำบักหุ่งบ่แซ่บ หันมากินไทมีเมิดเด้อ ไทมีเมิด
แซ่บ ไทเมิดนี่แซ่บ
อร่อย
เริ่มมือหน่อยเนาะ แซ่บเด้อ
ใจมือเลยพี่น้อง
หลายคนเนาะ บ่พื้นหลายคน การมุมมองของแต่ละคนมันบ่คือเดียว แต่ละคน โอ้ย กินส่ำนี้ก็มาถ่ายเนาะ นะ
เออ
เอาเฮ็ดได้เนาะ มีโทรศัพท์เนาะ มันผมก็มีเน็ตนะ ผมอยากลงอิหยังผมก็ลงไป
ถ่ายได้หมด
ถ่ายไปหมด ได้เงินคือเก่า
เออ
คลิปประมาณได้เงินคือเก่า บอกไว้ก่อนเด้อ บ้านเฮาอะ คือผมถ่ายคลิปผมได้เงินนะ ผมถ่ายเด้อ
เออ
ได้เงินได้
เออ ได้
ได้น้อยได้หลายอันนั้นบ่เป็นหยัง ก็คือมันได้นะ ได้ซุมื้ออยู่แล้ว คลิปเฮาก็แม่นว่าปังเนาะ แต่มันได้เนาะ ส่ำท้าย ส่ำลงรูปซื่อๆ เนาะ ส่ำลงคลิปซื่อบ่ยากเลยล่ะ มันเป็นคนอย่างนี้เนาะ ว่าตรงๆ เนาะ
เออ คนธรรมดา
มันคนปากหวานเลย ครับ ยากนะ
แซ่บแต่พี่น้องนี่
ครับ นี่หวาน
นี่กินแบบบางๆ เลย
กินแบบบางๆ เลยเฮาเนี่ย กินแบบบ่มีเว้า บ่ได้กินแบบหล่อๆ กินแบบ บาง
ไปทำมันแต่งตัวแบบนี้เลย ตอนแต่งตัวโก้ ปานใด
อ๋อ ครับ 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 ที่จริงไม่ได้เฮ็ดคลิปกินนี่แหละ แต่เฮามีเงินเนาะ เฮามีเงินซื้อได้กินนะ เฮามีเงินลงทุน เลยนานๆ ทีก็เฮ็ดคลิปกินนำนะ แต่ก่อนเริ่มต้นกะบ่ค่อยมีแนวเฮ็ดกะไปเที่ยวเนี่ย เฮ็ดคลิปกินนำ กินหนึ่งกินหัวกลางพักผ่อนหย่อนใจนำนะ ไปหม่องนั้นหม่องนี้
บัดนี้ บัดนี้คลิปหน้า ไทมีเมิดจะตำบักหุ่งให้ช่างนิดทาน
ตำเอง เอาง่ายเนาะ ตำเอง
ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
แต่ว่ามันมีหาซื้อเอา
จ้ะ
มันไปซื้อร้านเขา เดี๋ยวขอนั่งขัดสมาธิเลยนะ
เออ
แม่วันนี้มันจะจำๆ มันจะ
มื้อหน้าไทมีเมิดตำให้กิน
เดี๋ยวในคลิปหน้าสิให้เมิดเป็นคนตำ คือตำเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ ตำไปเว้า ที่ปากนะพี่น้องนะ เด็กชายไทมีเมิดลักหมากหุ่งเขา เออ ลักหมากหุ่ง มาลักเผ็ดเขา มาลักทุกอย่าง มันจะแซ่บ กินแบบธรรมดาก็บ่แซ่บเนาะ ตำธรรมดาบ่แซ่บ ต้องตำบักหุ่งที่ลักเข้ามาเนาะ ลักทุกอย่าง
<laughs>
ลักฮอดปลาแดก
ลักฮอดหมากเผ็ด
เนี่ย เผ็ดก็ลัก
เป็นไงนะ
ชื่อเขา
เออ
แซ่บ แซ่บดีหน่อย มาเด้อ กินน้ำเดียวนะ
เฮ็ดคู่อันนั้นนี่ล่ะ ชู้ปลาแดกมา ได้ถุงไว้ ไปลงน้ำละ ให้ไทนี่ ไปเอาหมากหุ่งในน้ำ
น้ำนะ ให้มันลอยมาตามน้ำ
เออ เฮ็ดกูเจแปน เจแปนนะ
ปลาหมึกก็มาแต่น้ำ ตึกเอาในน้ำ น้ำจืด
เออ
แบบสุกแล้วนะ ปลาหมึกเพิ่นก็มีเบิด
แซ่บแซ่บพี่น้อง มา มา
อาจสิกินบ่เป็นตาอร่อยคือเขา
เออ
แต่มันก็แซ่บ
แซ่บ
ครับ ผมเอาซื่อๆ เด้อ สำหรับผมนะ ถ้าเกิดเป็นคน ตอนเฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
แต่ว่าจะเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นน่ะ คันลางคนเขาบ่เบิ่งเฮาอาจสิบ่ชอบเฮา เพราะว่าเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดต่างบ้านเขา มันก็บ่ต่างนะครับ ในโลกมันก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนแปลง
อยู่ที่ว่าเฮาตามทันเขาหรือเปล่าแค่นั้น มันต่างเขาเฮ็ดบ่จริงเนาะ ในเมื่อซุมื้อนี่เว้าง่ายเว้า ทุกคนมีสถานีโทรทัศน์ของไผของมัน เพราะหนึ่งโทรศัพท์สามารถถ่ายทอดสดได้ สามารถเป็นสถานีโทรทัศน์ของไผของมันได้ ช่องไผของมัน ว่าง่าย อยู่ที่ไผสิเฮ็ดบ่เฮ็ด ถ้าบางคนยังบ่เข้าใจก็อาจสิ มุมมองก็อาจสิ ก็คือบ่เข้าใจหั้นนะ สิอธิบายแบบใด คือเฮาก็พอเข้าใจอยู่ในโลกโซเชียลนี่ก็ได้เนาะ เข้าใจ เฮาก็เลยเฮ็ด เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาเข้าใจ เฮาเฮ็ดหยังลงไปก็ได้ เฮาบ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนอยู่แล้ว นั่นนะ เมา
นั่นนะ
แต่ปกติผมก็เป็นคนเว้าเล่นหัวนะ เว้าเล่นหัวตลกครับ เฮาบ่ได้ซีเรียส
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เฮ็ด ถ้ามีความสุขเฮ็ด ได้เงินเฮ็ด หนึ่งมีความสุข ได้เงินพร้อม เฮ็ดครับ แต่บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน
แซ่บพี่น้อง
ครับ ครับผม ก็ได้ตั้งหลายในไทยมันเนาะ
บางคลิปเห็นไทมีเมิดกินในราง นี่เห็นไทมีเมิดมากินในรถ เปลี่ยน
สักเทื่อหนึ่งสิพาไทมีเมิดไปกินในน้ำ
เออ
กินอยู่ท้องน้ำแล้วมุด แล้วไปมุดมันไปกินใต้น้ำพร้อม
เออ
มันก็บ่คือหมู่
เออ
กินแซ่บๆ เด้อ ผมจะกินข้าวปุ้นให้เบิ่งเด้อ
ว่า
กินคำใหญ่ๆ ตาสวดๆ
เออ
คำใหญ่ๆ ตาสวด
ว่าคำใหญ่ แล้วมันทำไม มาเด้อพี่น้องนี่ เออ
เยี่ยม แต่ว่าสิแซ่บไปล้างก่อน คือบ่เผ็ด เอาขวดไปล้าง กินถ่ารถทันมัน
เฮ็ดบ่ แซ่บพี่น้องนี่ มา มา กินนำกัน
กิน กิน เห็นบักเผ็ดหล่นใส่เจ้าของ
เออ
เก็บไปล้างกินนี่ ได้
อ๋อ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าเล่น
บ่ได้ว่าเล่นครับ แซ่บดี แซ่บ แซ่บ
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า จะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
คลิปในช่องผมนี่สิมี แรกๆ ก็เริ่ม แรกๆ มันว่าง มันว่าง บ่ค่อยมีงานทำนะครับ หมายความว่างานซ่อมอะนะ พอเข้ามาอยู่บ้านนะครับ เพิ่งมาอยู่บ้านใหม่ๆ นะครับ ผม เมื่อก่อนผมก็เฮ็ดงานกรุงเทพฯ นั่นแหละ อันนี้เขาสื่อข้อความไปถึงตอนที่มันเริ่มต้นใหม่ จากการที่มาอยู่บ้าน บ้านเกิดเจ้าของเลยนะ ก่อนมาเป็นทหารกรุงเทพฯ อะนะ เฮาก็จะเซ็นยังมาแล้วเนาะ เฮาเรียนมาสายนี้ เฮาเป็นสายนี้ตัว เฮามักทางด้านนี้เนาะ
ยูทูบ
มักทางด้านใด เฮาเฮ็ดด้านนั้นนะ มันจะมีความสุขเนาะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ก็เลยไปเที่ยวนั่นหม่องนี้ ตัวเองเป็นคนมักเที่ยวเนี่ย เฮาบ่ค่อยได้เห็นสกลนครนะ ตะกี้เพราะว่าเฮาไปทำงานแต่ยังน้อยเนาะ ทำงานกรุงเทพฯ ตั้งแต่อายุ 16 17 ทำงานไปนำ เรียนไปนำครับ เรื่องสายวิชาชีพนี่แหละ นะครับ ผมก็เรียนที่โรงเรียนนั่นแหละ มีโรงเรียนที่ถือว่ามีชื่อเสียงในกรุงเทพฯ นะ ลงท้ายด้วยโทรทัศน์นะ โรงเรียนผม ลงท้ายโทรทัศน์บอกได้แค่นั้นแหละ ครับ
แซ่บ
นี่คือครบเลย มีตำบักหุ่ง ตำกุ้ง เออ พริก ตำกุ้ง มีข้าวปุ้น มีหมากกระถิน มีข้าวเหนียว มีน้ำแข็ง มีเป๊ปซี่ ครบ แซ่บ พอกินเสร็จ เอากินซี่ แซ่บ
ครับ
พอเฮาแซ่บ เฮาก็สิมีความสุขกับชีวิตของเฮานะ ดีนะ แม่นบ่
เรามีชีวิตอยู่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
โลด คนมีชีวิตอยู่
ตายไป
เฮาเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่แล้ว
ชีวิตนี้
โอ้ย เดียว
เกิดมาครั้งหนึ่ง ต้องใช้ชีวิตให้คนคุ้มค่า
แม่น อยู่ที่เฮาบ่ต้องไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้ใด เว้าง่าย ถนัดด้านใดก็เฮ็ดไปด้านนั้นน่ะ แซ่บ
เด็ด
ไม้เขาเบิดทางไฟยัง ไฟมันยังเขียว แสดงมันยัง ถ้ามันไม้มันดับแล้วมันบ่ได้ยินเสียงว่ะ เขาจะเว้าปากเปล่า เงียบกริบ ไม้เงียบกริบ เพราะว่าบ่ได้ชาร์จแบตให้นะ เอาหมากกระถินมาฮะ แทบจะบ่ได้แกะหมากกระถินเลย
บ่เผ็ดเนาะ
หมากกระถินกินนี่เหรอ
คลิปหน้าไทมีเมิดจิไปตำหมากหุ่งอยู่ที่ไหน อย่าลืมติดตามด้วย หรือว่าไปตำหมากหุ่งในน้ำ ในป่า ในไทยก็อย่า
ในผีป่าช้า
เกิดเมิด
เพราะว่านาไทยมันเคยผีป่าช้า
แต่ในนาบ่มีหมากหุ่ง
ฮะ
ในนา
แม่นนะ
เนี่ย
โอ้ ขอลงนี่ก็ได้ดอก เอาไปแทง
เออ
ขอแทงมันหน่อย
แต่ไปตำอยู่ได้
เว้าให้เข้าใจนะครับ อันนี้ผมเว้าถึงคนที่บ้านผมนะครับเนาะ คือผมก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ เพราะว่าเฮาก็เกิดทันในยุคของโซเชียลเนาะ คือเว้าง่ายว่าผมก็เป็นคนติดโซเชียลมาก็เฮิงนะครับ นานนะ บ่แม่นแค่สมัยมีสมาร์ทโฟนนะ ก่อนสมาร์ทโฟนอีกอะ ตอนนั้นเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เลยเป็นคนที่มักด้านนี้นะ ศึกษาแล้วคนเขาบ่เข้าใจ เขาก็เบิ่งว่า กับนี่ก็เขาบ่อยากเบิ่ง เจ้าบ่อยากเบิ่ง เจ้าก็เปิดหนีครับ บ่อยากเบิ่งก็เบิ่งนะครับ ของแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีคนเฮ็ดหลายนะครับ ไปเบิ่งในสิ่งที่เขามักนะครับ แต่การที่ผมมีโอกาสได้มานั่งเล่นนั่งเว้านี่ก็คือว่าให้บางคนเข้ามาก็รู้ในตัวตนของเขานะครับ รู้ในแนวคิดของคนแต่ละคนนะครับเนาะ ความคิดเป็นแนวใดแนวใดนะครับเนาะ
อันนี้
บางคนก็เห็นแค่กายกันนะครับ บ่ฮู้จักนิสัยนะครับ ที่เข้าใจว่าเขาเป็นคนแนวนั้นแนวนี้เนาะ บางทีคิดไปเองนะ
อันนี้ใจดีได้นี่
หมอนี่หันใจมันหล่อ หมอ
ใจมันหล่อ
แต่ว่าคนก็หล่ออยู่ดอก เป็นใจหล่อ
คนบ่หล่อดอก
คบได้ หนึ่งคนบ่ขี้ตั๋วครับ คนเว้านำเดียวตรงไปตรงมา คนบ่มีเล่ห์เหลี่ยมก็ผมคบได้นะครับ ผมเคยคบมาแล้วครับ คนเฒ่า ผมบอกเลยนะ ขี้ตั๋วครับ เว้าตรงๆ เลย ผมรู้คบบ่ได้นะครับ ผมบ่ปากนำ เออ ผมบ่ปากนะ เขารู้เป็นแล้วคนเฮาต้องมีสัจจะเนาะ ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่ละ
ขนาดหมอน้อยมันยังเป็นคนขี้ตั๋วขี้ต้มเลย ดีกว่า เว้าง่ายเนาะ ก็ดีเด้ เนาะเอ้ย ถ้าลางคนเห็นผมไปนำแต่หมอนี่ ก็หมอนี่เป็นคนไว้ใจได้เนาะ
เออ
คนที่ผมบ่ไปนำ ผมบ่ไว้ใจ ธรรมดาเนาะ
คนบ่หล่อแต่ใจหล่อ นี่ใจหล่อ
เนาะครับ
ใจหล่อได้
ผมคบคนที่จิตใจครับ เข้ากันได้
ไม่ได้คบคนที่หน้าตา
เนี่ย
เออ ใจบ่หล่อเด้อ แต่ลีลาเด็ด
เนาะ
ลีลาทำอาหารได้ อย่าคิดไปไกลเด้อ
ครับ
ลีลาทำอาหารได้ อย่าคิดไปไกลเด้อ อากาศช่วงแลงครับพี่น้อง ลม ลม เผ็ดแต่พี่น้องนี่
เผ็ดเนี่ย
เผ็ดแต่พี่น้องนี่
มันเผ็ดน้อยใส่ฮ้อนบ่ได้บาด แซ่บๆ ครับ กินแล้วก็ต้องเอื้อมอะเนาะ ธรรมดา น้องก็สิว่าผมบ่มีมารยาท มารยาทนี่แม่นผมก็ส่ำนี้ โอ้ย ตัวจริงส่ำนี้ ว่าง่ายตรงปกเขาเฮ็ด ถ้าเป็นแบบนี้เขาอยู่แบบนี้คือสิบ่มี บ่อยากเป็นคนที่ว่า
เพราะกูคนโอ้
สิมาระเบียบเรียบร้อยต่อหน้ากล้องมันก็บ่แม่นครับ ชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้ เขาจะเคยเป็นอย่างนั้น เจอหน้ากันก็ว่า เอ้า มันก็เป็นอย่างนี้อะเนาะ คน จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนผมนี่ใครเนี่ย มันติดทุ่งอะนะ มันยังว่าอากาศมันถ่ายเทนะ มันบ่อยู่กลางบ้านเนาะ อยู่กลางบ้านบางทีมัน หลังนั้นหลังนี้บังแล้วมันอบเอา บ่ค่อยอบเอา ก็คือแบบเลี้ยวไปเนี่ยเห็นทุ่งอะนะ ลมล่วง ลมมา อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อ ไปกินกับตำหุ่งประจำอยู่แล้ว ผมไม่ว่าได้โฆษณาเขา บ่แม่นเด้
แต่ว่ามันต้องปิดอันนั้นไว้
บ่เป็นหยังหรอก เขายังอันนั้น เพราะเขาบ่ได้เห็นสติ๊กเกอร์เนาะ กินต่อครับ กินให้มันหมดก่อน หรือเขาจะจบคลิปส่ำนี้บ่ จบคลิปส่ำนี้บ่ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่อยากเบิ่งเขานะ เอาส่ำนี้น้องๆ เดี๋ยวผมจะแกะหมากถั่วดินกินบัดนี้
อย่าลืมติดตามด้วยนะ
ผมมากดติดตามมันนำเด้อ เดี๋ยว
ติดตาม
เดี๋ยวว่าจบก่อน เอาเรื่องซ่อมเครื่องใช้ผ้าก่อน ลืมพี่น้องเลย จังหวัดสกลนครเนาะ ผมพากันเนี่ย เรื่องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าติดต่อให้ด้วยครับเด้อ คำเบิ่งแล้วมั่นใจในฝีมือนะว่าผมทำได้ ถ้าไปเบิ่งหลายๆ คลิปก็ไปเบิ่งหลายคลิปเอาครับ ที่เฮาบ่ได้แสดงออกที่ท่าทางเนาะ การทำงาน ซ่อมได้ ใช้งานได้ เรื่องคือเดี๋ยวเอาสรุปเครื่องซักผ้าเนาะ เอาไปซ่อมเนาะ มันใช้งานได้จบ
จบ
ส่วนมากก็คือใช้ได้ครับว่า ส่วนมากก็ใช้ได้ครับ สมมติซ่อมหน่อยก็ได้ คือว่ามันซ่อมแล้วมันก็ต้องมีอุปสรรคทุกอย่าง ต้องมีอุปสรรค ก็แก้กันไปครับ ก็ตามไปเก็บ ไปแก้ให้ครับ งานซ่อมครับ วันนี้ปัญหาใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับผม โอ้ จะซ่อมก่อน ว่าเขาซ่อมยังไงวะ ที่มันทุกอย่างนะงานไฟฟ้าผมขี้คร้านอธิบาย พยายามก็ซ่อม แต่ว่าภายนอก ถ้าให้ผมเลือกเนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดงานทุกคนก็จะเฮ็ดให้มันคุ้มค่าเนาะ หมายถึงว่า คือเครื่องซักผ้าใช่ เครื่องซักผ้าซ่อมแล้วมันโอเค หมายความว่ามันซ่อมง่าย ซ่อมไว ได้เงินหลาย ได้เงินเร็วนะครับ ที่เป็นพวกเครื่องซักผ้าติดตั้งจากดาวเทียมนะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ หรือไฟบ้านเนี่ย มันก็ซ่อม ทุกคนก็ต้องซ่อมงานที่มันแบบได้เงินเนาะ ใช่ไหม กระจุกกระจิกเนี่ยครับว่า อยู่เล็กๆ น้อยๆ มันเขาถามว่าซ่อมมาซ่อมอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ถ้าให้เลือกผมบ่อยากซ่อมครับ มันบ่ได้เงิน แต่ถามว่าซ่อมทุกอย่างอยู่ แต่ว่าดูทั่วไปที่เห็นในคลิปอะ กับไปกับหมอเนี่ย ที่ไปซ่อมเครื่องซักผ้านะ ออกนอกสถานที่เนาะ เขาไปเฮ็ดคลิปพร้อมนะ เพราะว่ามันแล้วไวนะครับ แต่ผมก็บ่ได้ซ่อมแต่เครื่องซักผ้าอย่างเดียวไง ซ่อมอย่างไรก็เป็นเรื่องนะครับ เครื่องน้ำอุ่นอะ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ปะล่ะ แต่มันคือผมจะเป็นคนพิจารณาเองนะครับ ว่าถ้าเขาโทรมาแล้วอะ เล่าอาการให้ฟังแล้ว ผมประเมินว่า เออ มันจะใช้เวลาบ่เหิงผมก็ไปนะ ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าหาช่างบ่ได้นะ สมมติว่า หาช่างหรือว่าช่างบ่ไปให้ หรือช่างบ่ว่างก็บ่รู้แหละ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0952123891 แล้วก็เอาเบอร์ผมนี่แอดไลน์นะครับ ถ้าจะผมไปส่งฮอดเฮือนนะครับ เอาเบอร์ผมแอดไลน์แล้วก็ส่งโลเคชั่นให้ผมนะครับ ผมก็ไปนะครับ ขี่คันนี้ไปกับหมอนี่นะครับเนาะ ตามนั้นเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะ
เออ
เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย